แต่ชายสูงอายุเท่านั้นที่มีปัญหาเรื่องความแรงได้รับการหักล้างมานานแล้วทุกวันนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะเพิ่มมากขึ้นในการปฏิบัติทางการแพทย์ประจำวันของพวกเขาต้องเผชิญกับความจำเป็นในการระบุสาเหตุและค้นหาวิธีการฟื้นฟูศักยภาพในผู้ป่วยอายุน้อยเทคโนโลยีสมัยใหม่และวิธีการรักษาภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเช่น duracore พร้อมการวินิจฉัยอย่างทันท่วงทีสามารถปรับปรุงคุณภาพชีวิตทางเพศของผู้ชายได้อย่างมีนัยสำคัญ ผลิตภัณฑ์ duracore คือผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศเสริมสร้างความอึดถึกทนเปลี่ยนจากหนอนน้อยให้กลายเป็นมังกรผงาดฟ้ารวมถึงยังช่วยบำรุงและฟื้นฟูระบบสืบพันธุ์ให้สมบูรณ์ทำงานได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพอีกครั้งและที่สำคัญยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ส่วนประกอบที่มาจากสารสกัดธรรมชาติจึงทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมได้ดีกว่าผลิตภัณฑ์ที่มาจากเคมีและยังสามารถมั่นใจได้ว่าปลอดภัยและไร้ซึ่งผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้น ผู้ชายบางคนเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศให้หันไปพึ่งการเยียวยาพื้นบ้านแต่พวกเขาทำงานช้าและเพื่อให้ได้ผลตามที่ต้องการคุณต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมาก Duracore Pro สามารถไม่เพียงแต่ทำให้เกิดการแข็งตัวแต่ยังกำจัดสาเหตุของการละเมิดในระหว่างการผ่านหลักสูตรเต็มรูปแบบ กระตุ้นความแรงด้วยผลกระทบทางกายภาพต่อองคชาตเท่านั้นซึ่งช่วยลดโอกาสที่จะได้รับในสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจมีองค์ประกอบตามธรรมชาติปลอดภัยต่อหัวใจไม่มีข้อห้ามไม่ก่อให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ ไม่ต้องการคำปรึกษาจากแพทย์ก่อนวิธีการใช้ Duracore capsules วิธีการใช้เพียงแค่รับประทานครั้งละ1แคปซูลต่อ1วันในช่วงอาหารเย็นเพียงเท่านี้ก็เพียงพอที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ Duracore capsules ซึมซับเข้าสู่ร่างกายและทำปฏิกิริยาเพื่อเสริมสมรรถภาพทางเพศให้กับท่าน duracore ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทยรวมถึงในต่างประเทศทั้งในแถบยุโรปและเอเชียนั่นจึงทำให้มีผู้ไม่หวังดีทำการลอกเลียนแบบผลิตภัณฑ์และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีคุณภาพและไม่ได้มาตรฐานตามที่ผู้ผลิตกำหนดเอาไว้ทางผู้ผลิตจึงได้มีนโยบายในการจำกัดเส้นทางในการจัดจำหน่ายเหลือเพียงเส้นทางเดียวเท่านั้นนั่นก็คือการจำหน่ายทางเว็บไซต์ออนไลน์อย่างเป็นทางการของทางผู้ผลิตเพื่อให้มั่นใจได้ว่าลูกค้าทุกคนนั้นจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานและมีประสิทธิภาพ duracore ราคาเท่าไหร่ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ Duracore capsules ยังได้มีนโยบายในการที่จะจัดโปรโมชั่นให้แก่ผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์โดยจะมีการจัดโปรโมชั่นลดราคา 50% ให้กับผู้ที่สั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ออนไลน์อย่างเป็นทางการของผู้ผลิตในราคาเพียง990 บาท